วันนี้4ตัวครับ ตอนนี้บนสุด2 เมตรครับ จุฬาพิเนศ แล้วก็ ก้านลานน้อยเปิดช่องผม แล้วก็อันนี้ ว่าวน้อย100 เซนของ พี่พันธ์ ขึ้นดีครับร่มดีหลายครับมื้อนี้ วันนี้ท้องฟ้าสดใสเด้อครับเด้อนี่อันนี้มีว่าว6ตัว2ห้อง2ห้องนี้อยู่สูงหน่อยอันนี้จุฬา อันนี้ว่าวผมครับ แล้วก็พี่ใหญ่สูงสุดขวด2 เมตร ใน2 เมตร5ตัวแล้วนะยังไม่พอนะ มีตัวที่6ว่ะมีเพื่อนบ้านมาเล่นด้วย คุณน่ะเห็นบ่ นี่ตรงระหว่างสายไฟ เอาใหม่ครับไม่ใช่5ตัวครับขึ้นหมดแล้วนะ แนะนำไปหมดแล้วนะอันนี้5ตัว ก็จะมีจุฬาเด้อ2ห้อง
จะเสียโลกไว้ว่าเราเต่าว่าสัน
2ห้อง 3ตัว
ตัวนี้หน่อยมันติดแล้วตอนนี้ก็บัด
<laughs> อีกอันหนึ่ง นี่เพื่อนบ้านขึ้นด้วยว่าวธนูน้อยนะครับผม